ฝนตกแรงมาก ไม่ได้ออกไปไหนเลยครับ ชั่วโมงนี้ไม่ได้ออกไปไหนเลยฝนตก ดูดิครับ นี่ตั้งแต่ ทำพื้นใหม่ ก็รู้สึกว่าจะเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้น เนี่ยมุมคุณแม่ของตี๋เล็ก รกๆหน่อยครับ นอนเปนี่แหละ บรรยากาศก็จะรายล้อมไปด้วย สวนยางพาราไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้าน หรือว่าหลังบ้าน ฝนดีครับฝนดี ฝนดีเหลือเกิน ว่าแล้วก็เอาไป ถอยไปล้างซะหน่อยดีไหมเนี่ย นี่ครับล้างน้ำฝนซะหน่อย ลุยมา ไม่ยังดาว กินข้าวอ่ะ ช่องนี้ก็จะให้จอดมอเตอร์ไซค์เนี่ยจากเสานี้ไปเสานี้ นี่เพิ่งขับมาก็เลยยังไม่เข้าที่ นี่ครับหลังบ้าน หลังบ้านนี้ยังไม่ได้เทพื้น ก็รอเทรายการต่อไป เนื่องจากฝนตกบ่อยนี่แหละก็เลยต้องหยุดเอาไว้ก่อน เทพื้นต่อกันไปครับ ก็จะดูดีสะอาดขึ้นกว่านี้ หลังบ้านนี้ก็สวนยาง แซ่บบ่ อยู่บ้านก็จะกินเยอะหน่อย ก็สิอ้วนๆ แน่ครับ แม่นบ่ ก็สิอ้วนๆ แน่แม่นบ่
ข้าวเที่ยง ตอนจะง่วง ข้าวเที่ยงตอนบ่าย 2 ครึ่ง
ให้ฝนล้างดินล้างอะไรออกจักหน่อย ก็จะเงาๆ ขึ้นมาหน่อย ตกทั้งวันแน่นอนทรงนี้